สวัสดีเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปของแนวทางดาวโจนส์นะครับแล้วก็ดาวโจนส์ วี พี นะครับ วันพุธที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม หกสี่ นะครับ ก่อนไปรับชมคลิปนะครับฝากคำเตือนไว้เช่นเดิมนะครับ คลิปนี้นะครับทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เป็นการวิเคราะห์แนวทาง ตัวเลขความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับแนวทางผมย้ำเสมอนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ เพื่อนๆสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็ก่อนนำไปใช้ด้วยนะครับ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทนะครับสนับสนุนให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ยังไงฝากกดถูกใจกดติดตามทางช่องไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมได้ทำคลิปแนวทางใหม่ๆมาให้เพื่อนๆในทุกๆวันนะครับ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปแนวทางวันนี้นะครับเช่นเดิมเรามาสรุปของ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันก่อนนะครับ ผลของ ดาวโจนส์วันที่ ยี่สิบเอ็ด ของเมื่อวานนะครับ ผมให้ ดาวโจนส์นะครับผมให้เด่นไปที่ศูนย์กับหนึ่งนะครับ ผลนะครับ สองเจ็ดศูนย์ห้าสี่ นะครับ ก็เข้ามาที่ห้าอ่าก็เข้ามาที่ศูนย์หลักหน่วยบนนะครับ แล้วก็เด่นสามตัวมา หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับ มาที่สองหลักร้อยนะครับ ก็ ถ้าใครนำไปใช้เป็นรูดสิบเก้าประตูนะครับก็จะได้ อ่าหนึ่งเด้งนะครับในส่วนของรูดสิบเก้าประตูศูนย์นะครับ ส่วนของดาวโจนส์ วี พี นะครับ ดาว วี พี นะครับผมให้เด่นไปที่ห้ากับหกนะครับ ผมฟันไปที่หกนะครับผลนะครับ หกห้าศูนย์สองสองนะครับ ก็เข้ามาที่หกหลักร้อยนะครับแล้วก็ห้าหลักสิบบนนะครับ และก็เข้าเจาะสามตัวบนด้วยนะครับ ศูนย์หกห้าศูนย์นะครับ ในส่วนของดาว วี พี นะครับ เด่นสามตัวมา หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับมาที่สองล่างและก็ห้าบนนะครับอย่างที่ผม ผมเคย ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับว่า ถ้าในส่วนเด่นสองตัวนะครับชนกับเด่นสามตัวนะครับในส่วนของดาว วี พี ของเมื่อวานนะครับมันชนกันที่ห้านะครับ ก็มานะครับมาที่ห้าหลักสิบบนเลยนะครับ แล้วก็เข้ามาที่สามตัวบนนะครับสำหรับแนวทางของเมื่อวานนะครับก็ถือว่า ยังเดินดีต่อเนื่องนะครับสำหรับแนวทางของดาวโจนส์นะครับ เดี๋ยวเรามาตามกันดูของวันนี้นะครับ ก็ขอให้แนวทางเดินต่อแล้วกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่แนวทางของ ดาวโจนส์กันก่อนนะครับ ในส่วนของดาวโจนส์นะครับ ดาวโจนส์ผมคำนวณได้ที่เด่นนะครับ สี่แล้วก็ห้านะครับ ผมฟันไปให้ที่สี่นะครับ ชุดคู่สี่นะครับ ก็จะเป็น สี่ สองนะครับ สี่ สาม สี่ สี่ แล้วก็ แล้วก็ สี่ ห้านะครับ ชุดคู่ห้านะครับ ก็จะเป็น ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ แล้วก็ ห้า ห้า นะครับ ชุดสามตัวนะครับ ชุดสามตัวก็จะได้ไปที่ เก้า สี่ สอง นะครับ แล้วก็ ศูนย์ สี่ ห้า นะครับ แล้วก็ สาม สี่ ห้า นะครับ ในส่วนเด่นสามตัวมา หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับ ได้ไปที่ หนึ่ง แปด แล้วก็ ห้า นะครับ ในส่วนของสองตัวนะครับ ผมฟันไปที่ สี่ สอง นะครับ แล้วก็ สี่ ห้า นะครับ ในส่วนสามตัวนะครับ ผมฟันไปให้ที่ สาม สี่ ห้า นะครับ ก็เพื่อนๆสังเกตนะครับ ในส่วนของดาวโจนส์นะครับ เด่นสองตัว สี่กับห้า จะห้าจะมาชนที่เด่นสามตัวมา หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับ ของดาว ของเด่นสามตัวนะครับ สำหรับตัวเด่นดาวโจนส์นะครับ เดี๋ยวเรามารอผลกันว่าห้าจะมาหรือเปล่านะครับ ของดาวโจนส์นะครับ ต่อไปนะครับ เด่นดาว วี พี นะครับ ผมคำนวณได้ที่ สอง และก็สามนะครับ ผมฟันไปให้ที่สามนะครับ ชุดคู่สองนะครับ ก็จะเป็น สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด แล้วก็ สอง เก้า นะครับ ชุดคู่สามก็เช่นเดียวกันครับ ก็จะเป็น สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด แล้วก็ สาม เก้า นะครับ ชุดสามตัวนะครับ ก็จะเป็น หก สาม แปด นะครับ แล้วก็ เจ็ด ก็จะได้ที่เจ็ด สามหก แล้วก็ศูนย์ สาม หกนะครับ เด่นสามตัวมา หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับ ได้ที่ห้า หนึ่ง แล้วก็แปดนะครับ ในส่วนของสองตัวนะครับผมฟันไปให้ที่ สามแปดนะครับแล้วก็สามหกนะครับ ในส่วนของสามตัวนะครับผมฟันไปให้ที่หกสามแปดนะครับ ก็ในส่วนของแนวทางดาวโจนส์วันนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ยังไง ก่อนเพื่อนๆจะนำไปใช้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนแล้วกันนะครับ ผมย้ำเสมอนะครับ แนวทางนะครับเป็นการวิเคราะห์แนวทางความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับแนวทางย้ำเสมอมีเข้ามีหลุดนะครับ ยังไงเพื่อนๆพิจารณาก่อนนำไปใช้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่เข้ามารับชม คลิปแนวทางของวันนี้นะครับ ก็ยังไงฝาก เพื่อนๆสมาชิกนะครับ ฝากกดติดตามทางช่อง ไว้ให้ด้วยนะครับและเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ทำแนวทางใหม่ๆมาให้เพื่อนๆในทุกๆวันนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและก็ร่ำรวยร่ำรวยในวันนี้แล้วก็ในทุกๆวันเช่นเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ